ใส่ตูครับผมใส่ตู ใส่เท่าเมื่อกี้เลย น้ำสวย
กันเลยทั้งลงหลังนะ
ตรงนี้เดือนจังเลยตรงเลย
อะไรก็หมดที่ไหน
อร่อยตาเรียบเลยที่เดียว แต่ตอนแรกก็เดินได้ทางเดียวต้องเดียวได้ทางเดียว
เช็ดเลย
เช็ดหรือเราไปทำไม
ไม่ได้เลย
เนี่ย
ก็นี้ขึ้นบนเลยนะ
จากไปนี้ได้ก็เกียงกัน
เนี่ยท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ปักเสร็จแล้วนะ ทั้งหมดวันนี้ก็38คันนะครับผม หรือว่า38หลังนะ เดี๋ยวเรานั่งสักพัก เชยชมตัวเลขนะครับผม นี่ครับผมปลากดอีกแล้วนะ ไซส์สวยอีกแล้วนะครับผม ไหนให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะ เอาไฟออกหน่อย อ๋อเห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว ปลาไหลครับผมเนี่ย
<coughs> เดี๋ยวมันนั่งช่วยก่อนผม
ไม่ได้
ใช้ไม้ตัดบียาง จุ่มเกลือ
ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะ
โตขึ้นมาหน่อยนะ
อ๋อมีติดอยู่แล้วติดไม่ได้แต่จริง
ไม่น่ารุดมาที่อย่างนี้
นี่ครับผม ปลากระทิง โอเคนะครับ
คือแต่เฮงัดแบบนี้
กันเลย ไอ้ขั้นคู่
ไหนครับผม
คือไม่ได้เลยมาจริง
นี่ ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะครับผมรอรุ้นนะครับผม นอน
เดี๋ยวจ้องมองอย่างมันนะอย่าง
อ๋อใสตูนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ไซโตแต่เพื่อนนะ
ปรากฏ
ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะโอ้ยปลากดอีกแล้วนะครับผม
ติดอยู่นั่นเลยแต่ไม่ติดได้วัดที่เห็นนะวะ
ก็ประมาณสัก 6-7 ตัว
8 6 ตัว 7 ตัวปฏิ
7 ตัวทั้งปลากระทิงนะครับผม
จักแล้วก็
<laughs> ไซโตครับผมไซโต
อะไรไหมครับ จมน้ำเลย แสดงว่าเพิ่งกินตอนนี้ ให้ขึ้นหายใจเลยนะ
นั่นเลย
แสดงว่าถ้ามันไม่ตายก็ฝืนรับเลย
ไหนท่านพี่ไหนดูหน่อย เนี่ยไซโตครับผมได้ปรากฏอีกแล้วนะครับผม
ไม่ ปลาไม่ค่อยลุยอย่างนั้นเลย
ท่านผู้ชมนี่คันแรกที่ว่าติดตัวแรกนะ ก็ตอนนี้ลงมา ดูอีกครั้งก็ติดอีกแล้วนะครับผม นี่
ไปดู โดน
นี่ต้องหักออกนะครับผม เดี๋ยวคนถือจะเดือดร้อนนะครับผม ใส่ตูครับผมใส่ตู ใส่เท่าเมื่อกี้เลย นี่ ไหนเอาต้นไม้ออกหน่อย นี่ครับผมเท่าเมื่อกี้เลยนะครับผมไซส์ตัวเมื่อกี้เลย นี่ครับผม ก็ได้เยอะนะครับผม <laughs> มาอีกแล้วครับผม
เกี่ยวตอนนี้น่าหวานยังปลา สี่ห้ามปี ได้ปลาดุกกันในหลุมนี้
ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ช่องผมก็ทำอยู่ในแนวนี้นะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ